ตัวละข้าง
การคูณโดยการจัดตำแหน่งตัวคูณแบบที่สองก็คือเราเน้นไปที่กี่หลักแล้ว
สี่
สี่หลักแล้วนะครับไม่ว่าจะตัวตั้งสี่หลักหรือตัวคูณสี่หลักก็ตามนะครับวิธีการก็จะคล้ายกันกับสามหลักก็คือเพิ่ม step ถ้าสามหลักก็จะมีสาม step บนล่างบนใช่ไหมครับแต่ถ้าสี่ step ก็เพิ่มขึ้นมาอีกจากบนล่างบนแล้วก็อะไรอีกครับล่างอีกแค่นั้นเอง หลักการแค่นั้นไม่ดูตัวอย่างเลยดีกว่านะครับ ตัวอย่างเช่น หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสาม พอไหมนี่พอไหมนี่ เยอะไปเยอะไป เอาสักประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสามก็พอ อ่ะ step ที่หนึ่งครับสามคูณสี่
ได้
ได้สิบสองใส่
หนึ่ง
ขออนุญาตนะครับใช้มือนะ ขออนุญาตจริงๆไม่ถูกนะครับ ต้องใช้แปรงลบกระดาน แต่ไม่เป็นไรมันเร็วดีนะครับสองหนึ่งอ่ะสามสี่ได้สิบสองใส่หนึ่งใส่สองนะครับต่อไปสามคูณสามเป็น
เก้า
เป็น
เก้า
ใส่หนึ่งเก้า
ใส่ศูนย์ใส่เก้า
ใส่ศูนย์ใส่เก้า ต่อมาครับสามคูณสองเป็น
หก
ใส่ไงครับ
ใส่ศูนย์ใส่หก
ใส่ศูนย์ใส่หกสามคูณสุดท้ายครับสามคูณหนึ่งได้สามใส่สามใส่ศูนย์แค่นี้เองครับจากบนล่างบนแล้วก็ล่าง คุณไม่ได้ให้เลขนะครับบนล่างบนไม่ใช่นี่คือ step ของการคูณในการจัดตำแหน่งตัวคูณหมดแล้วครับคูณหลักหน่วยเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จหรือยัง
เสร็จการหลักหน่วยครับ
เหลือการคูณอะไรอีกต้องสองหลัก
หลักสิบหลักร้อย
หลักสิบกับหลักร้อยมาคูณหลักสิบครับได้สองสองคูณสี่เป็น
แปด
ใส่
แปดใส่ศูนย์
สองสามเป็น
หก
ใส่
หกใส่ศูนย์
สองสองเป็น
สี่
ใส่
สี่ใส่ศูนย์
และสองหนึ่งเป็น
สอง
ใส่
สองใส่ศูนย์
ยากไหมครับ ไม่ยากเลยแค่จำวิธีให้ได้นะเก้า สุดท้ายครับคูณหลักร้อยครับหนึ่งคูณสี่ได้
สี่
หวยหวยหวยร้อยใส่ตรงไหนใต้เลขอะไรครับ
ได้สอง
หลักร้อย
หนึ่ง
ใต้เลข
หนึ่ง
ใต้เลขหนึ่งเลขอะไรครับเลขหกอ่ะหนึ่งคูณสี่ได้
สี่
ใส่
สี่ใส่ศูนย์
หนึ่งคูณสามได้
สาม
ใส่
สามใส่ศูนย์
หนึ่งคูณสองได้
สองใส่สองใส่ศูนย์
และหนึ่งคูณหนึ่งได้
หนึ่ง
ใส่
หนึ่งใส่ศูนย์
หวย
มาบวกกัน
หวยผิด
อ้าว
คูณด้วยเลขอะไรดิ
หนึ่ง
คูณด้วยเลขหนึ่งครูบอกให้ทำยังไง
เรียงเลย
อัพแบบนี้ก็ได้นะครับแบบนี้ก็ได้แต่เสียเวลานะครับ ในเมื่อเป็นเอกลักษณ์การคูณเลขหนึ่งวิเศษมากเลยครับจากสองแถวนี้เหลืออะไรครับ
หนึ่งแถว
จริงๆผลลัพธ์มันก็เท่าเดิมแหละเหลือกี่แถว หนึ่งแถวได้อะไรบ้าง
หนึ่งสอง
สี่ สามสองและหนึ่งได้เลยนะครับมา บวกปั๊บปั๊บปั๊บสอง
ไม่มีตัวบวกดึงลงมา
ดึงลงมาได้เลยครับต่อมาครับหลักหน่วยหลักสิบแล้ว
หนึ่งบวกเก้าได้สิบใส่จุด
ใส่
ใส่ศูนย์ใส่ศูนย์
หนึ่งบวกเก้าได้สิบใส่จุด <laughs> จุด นะครับเมื่อถึงสิบจากนั้นเอาศูนย์ไปบวกกับแปดเป็น
แปด
จุดนี้หนึ่งบวกหกเป็น
เจ็ด
เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก
เจ็ดหกสามสิบสาม
สิบสามใส่จุดสามบวกเจ็ดเป็น
ใส่จุด เจ็ดเจ็ด
สามบวกคุณพูดว่าอะไรพี่เนี่ย
สามบวก
สามบวกเจ็ดสามบวกสี่เป็น
เจ็ด
ใส่
เจ็ด
จุดมีเท่าไหร่จ๊ะ
หนึ่ง
หนึ่งบวกหนึ่งไอ้หนึ่งบวกศูนย์เป็น
หนึ่ง
บวกสาม
สี
บวก่สี่
แป
บวกสาม
ด เจ็ด
ใส่
จุด
เติม
หนึ่ง
จุดมี หนึ่งบวกศูนย์เป็น
หนึ่ง
บวกสองเป็น
สาม
บวกสองเป็น
สี่ห้า
ไว้บวกสองเป็นบวกสองเป็น
ห้า
ห้า
มันไม่ตกใส่หนึ่ง
ไม่มีจุดเลยใส่
หนึ่ง
ตอบ
หนึ่ง หนึ่งแสน แสนห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง
ยากไหมครับ
ไม่ยาก
ไม่ยากนี่ก็คือวิธีการคูณโดยการจัดตำแหน่งตัวคูณกรณีที่ไม่ว่าจะเป็นตัวตั้งกี่หลักก็ตามนะครับเราใช้ step นี้แหละต่อไปให้มันยาวไปจนถึงร้อยหลักเราก็ลงขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้เรื่อยๆจริงไหมครับแค่นั้นเองนะครับโอเคครับ